อ่า คลิปนี้ฮะ เป็นคลิปช่วงเวลาสั้นๆนิดนึงนะฮะ ใครเกลียดหยางก็ดูไว้นะฮะ นี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะฮะ มันเป็นศึกแบบว่าไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะฮะ คนละน้อยแต่ใจสู้นะฮะ
ขนาดนี้ด้วยเนี่ย คุณนี่มันชอบแกล้งผู้หญิงจริงเลย ไม่เป็นลูกผู้ชายเลย
สงสัยจะไม่ไหวฮะ จะวีสูงสูง รีเพจแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวมาใหม่
แล้วทำไมฉันต้องเสียตังค่ารถด้วยยะในเมื่อรถนี้มันเป็นรถของฉัน
สู้ต่อฮะ หยางบุกชายแดน ตัวผมไม่เน้นอะไรนะฮะ เน้นตีแรงอย่างเดียวฮะ Attack เอ ที เค อย่างเดียวนะฮะ ไม่เชื่อดูได้นะฮะ นี่นะฮะ Attack ผม อ่ะชมกันต่อนะฮะ ช่วงเวลาสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะ กลุ่มพวกผมคือกลุ่มพวกต่อต้านหยางนะฮะ เซิร์ฟเจ็ด ซึ่งก็เป็นตำนานแล้วฮะ
ไม่ต้องฝันนะครับ มาฟินจริงยิ่งกว่าฝันกับ สิบสอง เจ้าชายนำโดยวุฒดังมาชในเทศกาลหิมะซัปโปโรโออิชิทิปสุดโอโกเจแปดส่งรหัสโออิชิมาที่ดอกจันสี่เก้าสี่ดอกจัน ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้
ใหม่แยมโอแยม ครีมข้น หวาน กรอบ สามความอร่อยในคำเดียว Care to try แยมโอแยมลองยัง
เฮ้ย
ทีนี่เหม็นเหงื่อโอเชียก็เหม็น
นี่แอทแทค ทรี ดี สูตรน้ำแค่เทลงบนคราบเหงื่อตรงเข้าช่วยสลายคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรียต้นเหตุกลิ่นเหงื่อ แอทแทค ทรี ดี สูตรน้ำแค่เทลดกลิ่นเหงื่อระหว่างวันได้
สิวหายแล้ว
สิบ ให้ผิวดูกระจ่างใส
เผยผิวอย่าง
อ่ะดูกันพอสมควรนะฮะ เอาไว้วันหลังจะมาอัดให้ดูใหม่นะฮะ
ท้าพิสูจน์ผมนุ่มลื่นสลวยกล้าใส่หมวกกันน็อกแบบไม่กลัว